มาดูอีกหนึ่งงานที่เป็นกำลังใจให้กับคนดีมีคุณธรรมนะครับวันนี้ทางด้านมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรได้จัดงานมอบรางวัลวันหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกครั้งที่ สามสิบห้า ขึ้นที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นการสร้างเสริมคนดีมีมีคุณธรรมในหลากหลายสาขาอาชีพทั่วประเทศครับ ทางด้านคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการมอบรางวัลหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีคนที่ได้รับคัดเลือกประเภทต่างๆทั่วประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน รางวัลแบ่งออกเป็น หก ประเภทด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นรางวัลประเภทประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนส่วนภูมิภาคและประธานคณะกรรมการอุปการะเยาวชนประจำจังหวัดมีผู้ได้รับรางวัล สิบเอ็ด คนครับรางวัลประเภทผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นแก่ประชาชนและสังคมมีผู้ได้รับรางวัล ห้าสิบแปด คนแยกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร สิบ นายพนักงานกวาดถนน หก คนพนักงานขับรถโดยสารประจำทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สิบ คนพนักงานขับรถโดยสารประจำทางบริษัทขนส่งจำกัด แปด คน ผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สิบ คนพลเมืองดี เจ็ด คนและจิตอาสาดีเด่น เจ็ด คน หม่อมงามจิตบุรฉัตรในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรได้รับการประกาศยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในรอบ หนึ่งร้อย ปีชาตกาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในฐานะเป็นผู้มีผลงานดีเด่นด้านสังคมสงเคราะห์ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาชุมชนและการศึกษาด้านวัฒนธรรมเป็นคนไทยคนเดียวและคนเอเชียคนแรกครับที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาสตรีระหว่างประเทศหรือว่าสภาสตรีโลกครับ